ความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้ตุรกีสามโบ สู้ไม่ไหวจริงๆ ด้วยสกอร์ 17-25 ทั้ง 3 เซต ก็ใครจะไปต้านความหนักของวากัสได้ แม้ผลการแข่งขันจะไม่ผิดไปจากคาดแต่ฟอร์มการเล่นของทีมไม่ค่อยถูกใจแฟนเท่าไหร่ วันนี้โค้ชจะกัดฟันดันชมพู่พรพรรณลงเป็นเซ็นเตอร์ร่วมกับนุกนิกและกนกพร โดยเกมที่จะพบกับบัลแกเรียเที่ยงครึ่งวันนี้ โค้ชน่าจะตัดสินใจใช้เซตถึง 3 คน และจะใช้งานเพียว อัจฉราพรตั้งแต่ต้นเซตด้วย วันนี้รู้กันว่าชมพู่พรพรรณจะช่วยทีมได้หรือไม่ บัลแกเรียเป็นทีมอันดับ 22 ของโลก และอยู่อันดับสุดท้ายของตารางเนชั่นลีก ติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมสาวไทยกันต่อไปวันนี้เที่ยงครึ่งไทยพบบัลแกเรีย เกมที่ไทยแพ้ไม่ได้เด็ดขาด หากชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ